สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพบกับช่องน้องรถเมย์นะคะ เมื่อนี้เฮากะ มาหอนงานแล้วมื้อนี้หอนบ่มันกับบ่ตะเว้นดอกมันก็ค่ำแล้ว แต่แดดมันแห้งซื่อค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่สุภาพฮะ
กินข้าวมาจากบ้านแต่ตอนนี้อยากที่เรา
อยากยัง
จำปลาแดก ปลาแดกมาตัด มา
อ๋อหอย มาท้องสวยแท้
เวลา จนว่าสิค่ำแล้ว
ปลาแดกเป็นตัว ก็บอกพริก
สมัยเก่าเนาะเกิดอยากเนาะ
แต่มันหุ้งไปเลยตำตำเองบ่
แก้ม แซ่บแซ่บ
นัว
นี่ของใครเนี่ย
นัว
นี่ของใคร
นัวแหง
ไม่รู้
เอาออกมาทำไม
ไม่เขาเอาเหรอเขาลืมหยิบบ่
ฮะ
บ่เขาซื้อน้ำ เอาคือประดับเครื่องรถ เขาปั่นไฟไป ตอนนี้ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะ
มาเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อ มาสีปลาแดก
น้าไปซื้อน่ากินที่ตลาดนะแม่ไป
ว่าสิไปอยู่
ซื้อแก้วมานำเด้อ
นี่แหละเนี่ยสีใจ
ซื้อน่ากินน่ะเรามากินน่ะ
สิกินนี่หยัง
กินเขาวแล้วไม่ได้กินดอกกัน
ไม่ได้กินหรอกขี่มาติ พูดไม่เพราะ ปวดพวกบอกม่วงบอกเตงจากนั้นสิไปแดดที่แห้งว่าหาโมงไหม
ปิดไฟเลยจ้ะ
โอ้เหม็นปลาแดก กินปลาแดกว่าได้พื้นขึ้น <laughs> กินปลาแดกว่าได้แล้วพื้นสิขึ้น
เดี๋ยวฟักไว้เนี่ย ผมเดี๋ยวฟังได้
ทางนั้นกำลัง นี่แล้วเหรอคะวันนี้
แหลกมากเลย
แหลกมากเลยเหรอคะ
ลีวักลี
หลักดีค่ะ บรรยากาศข้างล่างก็คือเรียบร้อยหมดแล้ว
ก็รู้
โอ้อันนี้ก็มาแล้ว
ไปก็ได้เธอไม่ได้เต้นอยู่ใช่หรอ
อืม
เต้นด้วยใช่ไหม
มาเมนันมานั่งริมทะเลมานอนริมทะเล ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ละคนก็อยู่ในช่วงรีแลกซ์นะคะ พักผ่อนนะคะ ก็ในช่วงพักผ่อนหากินข้าวกินน้ำ
ถ่ายคลิปหนูเหรอ
ฮะไม่มีเวียก ไม่มีเวียกก็เลยหาถ่ายคลิปเล่นซื่อ
มื้ออื่นพี่น้องพักผ่อนสองมื้อหกเจ็ด พู้นล่ะก็สิไปบ้านรถเมล์พู้นล่ะ ไปหาซื้อไปหากินหอยนางรมอีกแล้ว
เบิ่งก่อนว่าจั่งใดเดี๋ยวให้เทียบฝากไอ้ไปไปเอามันจั่งสิบ่ได้ขี่รถเพราะว่า
อ๋อสิไปไส
น้ำมันกับ อืม มันจั่งบ่ได้ อันนั้นหลาย อันนี้ก็แดนเซอร์ก็กำลังแต่งหน้าค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในใต้ล็อกนะคะ ก็เริ่มแต่งหน้ากันแล้วนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ข้างนี้ก็กำลังเริ่มแต่งหน้ากันแล้วเพราะอันนี้ก็ประมาณหาโมงกว่าๆแล้ว แต่แค่แดดมันทันได้ลงนะคะ สวัสดีค่ะ น้องกอฟ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แต่งหน้าแล้วอันนี้
แม่นค่ะ เขาเจ้าสิอันนี้อะ
เจ้าอยู่ประชุมบ่
แม่น
ประชุมแดนเซอร์นะคะ พี่น้ำหวาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สว ย
ยิ้มหวานๆหน่อยสิ <laughs> อ่ะเหรอ ยิ้มหน่อย เอออย่าว่าเหมือนเบิ่งแม่เราแม่เราเลี้ยวเบิ่งเรานะสายตาเบิ่งสายตาแม่เราด้วยนะมื้อนี้มื้อนี้มันถ่ายคลิป เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งหมูแม่จามค่ะ อยู่วงเฮามีหมูแม่จามตัวหนึ่ง
สวัสดีค่ะแป๊บนึงด้วยค่ะเขียนคิวก่อนอ้านั่น
อีหยัง พอพันหมู
เดมาแล้วมันเดมาแล้ว
<laughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเพชรรถเมย์นะคะป้าตอก็บ่ได้ออกช่องเพชรรถเมย์เป็นประมาณสามปีสี่เดือนแล้วเนอะค่ะ
อืม พอบ่ไทยเพีย
แมนค่ะบ่ได้ออกกล้องพี่รถเมย์สามปีสี่เดือนค่ะ
พอแล้วไม่บ่ไทยเพีย
มื้อนี้เป็น แมน
มื้อนี้เลิกงามยามดีเด้มันถ่ายคลิป
บ่ล่ะค่ะ เรามาแต่เงิน
<laughs> มาแต่หยังก่อน
เรามาแต่เงินเรามางานแต่เงินเราก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดหยังเราก็บ่เลยบ่มีหยังเฮ็ดแต่ละมื้อพู้นน่ะค่ะ เขาขึ้นเต้น โชว์ปิดสามเพลงแล้วค่ะ เพิ่นจั่งมา เพิ่นจั่งแต่งหน้าค่ะ
เอากะมื้อนี้มันตะเวนมาตะเวนมันมีเวลาเด้เฮาก็ต้องหาแนวเฮ็ดหาหาเวลาเด้
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
อันนี้คือแต่งตะเวนแท้
อั่น มื้อนี้เพิ่นจะปฐมนิเทศค่ะ บอสเพิ่นจะประชุม
โอ้ยก็บ่เป็นบ่แต่งเร็วปานนี้ก็ได้ดอก
บ่ เราก็ เรา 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 เราก็ต้องกระตือรือร้นตามเวลาตามสถานการณ์ค่ะ ว่าเล่นอยู่กรุงเทพ เราเล่นตั้งแต่แต่วันเนาะเราเล่นแต่วันเราก็เลยต้องฟ้าว
อืม แต่เย็นคือหยัง
แต่วันก็คือแต่วัน
เป็นหยังคิ้วคือเป็นจั่งซั้น
ฮะ
อันนี้เต้นอันนี้แดนชายหรือแดนหญิงนี่
จัก แดนหญิงค่ะ
แดนหญิงยังคือผมน้อยแท้
เอ้า อีหอม มึงลุกมาล็อกดู มึงลุกมาล็อกดู
<laughs>
กูคือศูนย์แท้หอม
เออ
บ่
เออหยอกซื่อๆดอก
ผมเรายังบ่ปลงค่ะว่าตอน ตอนยามกลางวันนี่มันร้อนค่ะ อยู่กรุงเทพมันร้อนพี่น้อง
ว่า
มันร้อนเราก็เลยต้องตัดผมไว้
เอาคือทาแต่หน้าคอคือบ่ทา
บ่ เราบ่ทันได้ลงค่ะ เราจะลงเป็นเมเยอร์นะคะ เราจะลงเป็นเมเยอร์ถ้าเราลงคอเพราะว่า
เขาบ่ได้สนับสนุนเราเอาลง
โอเค เราจะลงเป็นเมเยอร์ค่ะ
<laughs>
บ่ เรา เราเอาทางนี้ก็ได้ว่าเราบ่มีตา
อืม แล้วเราจะสวยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ตอนกลางคืนเราจะเป็นอีกคนนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอดูตอนกลางคืนนะคะ ว่าน้องโน้ตจะเป็นคนยังไงนะคะจะเป็นคนหรือไม่นะคะ
แม่นโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นทุกมื้อค่ะ เป็นทุกอันผมนี่ตั้งแต่มื้อคืนแม่นบ่ค่ะ
เป็นคนเสมือนบ่ อืมอีหยังก่อน
ทรงผมพี่รถเมล์ไหมค่ะ ตั้งแต่มื้อคืนบ่ค่ะทรงนี้
แมนเขาเขาเขาเสียเขาเขาเปียไว้ไง
โอ้โอ้ทะลุแล้วบ่
เขาเปียไว้เราเขาเสียอีกซ่องหนึ่งมือแรง
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพื่อที่จะมันจะได้ฟูฟู
อ๋อ
เพราะว่าผมเขามันดีอยู่แล้วว่าสาดูคันสาดูมันสีหัว หัวสีลก
เว้าให้ไผ
ได้ยินบ่ยายหอมคันสาผมดูหัวมันสิลก
เว้าให้ไผโอ๊ยกูติหอมขอบคุณค่ะ
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาหาใหม่ค่ะ
เดี๋ยวบอสมานี่ก่อน
เดี๋ยวค่ะ
แต่ว่านี่ต่อไปก็จะปิดวงเราก็จะมีอิหยังคอนเทนต์เยอะแยะเนาะเราก็อาจจะจะได้ถ่าย
แล้วสิพาแล้วสิพาไปลงน้ำ
อีกแล้วบ่
อยู่หน้า
น้องน้ำอีกแล้วบ่แม่ โอเคค่ะ เพราะว่าช่วงออกงานช่วงนี้มันก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะเนาะ
แล้วพาไปมีตติ้ง
โอเค
จัดโปรแกรมอยู่หน้า
โอเคค่ะ อุ๊ยอุ๊ยสบายไผเนาะนั่นเนาะ
ของพี่โอเขาคือใส่ถาดถวายดีแท้โอ้เมียเราก็ได้บักหลายหนึ่งอุ้ยน่ากินขึ้นหลายค่ะ
ตลาดทางนี้
ตลาดพูนมันบ่
บ่แม่นตลาดนี้เดะตลาดข้างๆแนวกินฉ่ำ
อืมตลาดข้างๆแต่ไก่
ว่าไก่ดอก
ไก่ยิง
ไม่ยังอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็จะไปเบิ่งทางนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งทางนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศหลังเวทีนะคะที่
อีนน
ตลาดหน้าถนนนะคะเออตลาดหัวถนนบอ
จากตลาดยังแหละ
สาวโนตเต็งหนาละบอ
กำลังมันได้คิวแล้ว
ตี อาร์ตเราได้คิวละบอ
เออ
อันนี้มาขึ้นนกกับปูดด้วยแต่พี่น้องเริ่มดู
มันนกแก้ว
กำลังจะเขียนคิวนะคะ
เออต่างคนต่างตอนนี้คือต้องฟาวเฮ็ดนะคะ แต่ละคนก็ขยขยันขันแข็งนะคะ
พรุ่งนี้เจอกันนะคะมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มรูปแบบนะคะที่ร้านร้านยังชัว
สุขสันต์
ร้านสุขสันต์ขอนแก่นนะคะ
บ่มีมูลบ่แสดงมึงบ่มีมูลบ่มีมั่งเนาะ
เออหลานยังสู
อีหลี
ตายไป
ก็มาสนุกกันได้นะคะซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เลยนะคะ
เอาแม่นคิวหรืออีหยังทำไมเขียนมาเลิกแท้
เย่
ป๊าดมาเขียนยาวดีแท้แม่เอ้ย
แบบงานมองไกล
งานมองไกล
มันต้องเด่น
เราเราสวยนะ เวลาอยู่ในกล้องอ่ะ เราสวยมากเรายิ้มสวยนะ
ตัวเท่เลย
งานงานมองไกลค่ะ
ไม่เท่าไหร่
ถ้าได้จอดรถต้องเรียนคิวเหรอ
ตัวเทพว่าเป็นตะเบิงที
เป็นตะเบิงอยู่ กับเพิ่นจับกลางอะเนาะเพลงโชว์อะเนาะใส่สูทสีเขียวๆหลืมๆนะ
เต้นมาถือมูดอกค่ะ
เบิ่งตอนนี้ไว้เด้อค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตอนอยู่ทางเวที
ยุดยุดตารางกับหัวยองๆสิล่ะค่ะ
ตอนตอนอยู่ข้างล่างจะเป็นผู้ชายนะคะ
แมนค่ะ
เวลาอยู่เครื่องเวทีจะเป็นผู้หญิงนะคะคือน้องโนตนะคะ
อันอยู่ข้างล่างแล้วบ่มีผมเด้สาวโนดแต่ว่าขึ้นห้านไปแล้วเอาผมมาจะใส่ทีนี้ก็อยากทราบอยู่แล้วเล่นมายากลเก่งๆเด้นั่น
<laughs> หลายแท้เด้ผมเราน่ะ จะไปว่าเราเดินน่ะ
สาวโนดเนาะ
อันนี้ก็กำลังสิแต่งนะคะ แล้วรถไม่ไก่ไปย่างอีกกัน เอาแม่แม่เรากลับไปถ่ายคลิปทางนั้น
เดี๋ยว สิ้นมักสิ้นมัก
โอ้ยทางนั้นตากปลาแห้งแล้วบ่
สิ้นมักจ้า
ก็คือตากใส่แดดแดดนะ
ไปล้างมือแล้วบัดนี้
<laughs> บ่บาปแม่เรา
ซับปอร์จ้า ไป ห้ามไปเถียงกันเด้อ
ป้าขนมขึ้นเป็นตาแสบแท้ ขนมผู้ใดนี่ขึ้นเป็นตาแสบแท้
ขนมที่ไร
กี่ไร
ใช่
อุ้ย ขนมคุณพ่ออันนี้พร้อมมีพวง
บ่แม่น บ่แม่นของข้อย ขนมไสเดี๋ยวนี้ ขนมเขาเจ้า
จ้า
พ่อนั่งนี่บ่
มีจักนิ้วเนาะเนาะ
ฮะ
มีจักนิ้ว
สิไปเอาอีกอยู่นี่อันหนึ่งรวมมันเหลืองๆ
ต้องใส่ให้ครบสิบนิ้วเด้ อยู่ข้ออยู่ข้อกับสิข้อหักแล้วนะ
ป๊า ด คืองามแท้พวงนี่ ปวดพวกเนาะ
น้องผู้ใดเลย
ของ
ไดมอนด์
น้องไดมอนด์ เดี๋ยวมื้อแลงก็สิของพี่ปุกแบบนี้แหละของไอ้ปุ
ผู้ลินบ่
ไอ้ปุ
มันมีน้ำเพิ่นเนี่ย
ผู้ไหน
ปูลูกพญอูด
โอ้
กินเนี่ย
ข่อยจองอยู่ข่อยบอกว่าข่อยสิไปเป็นลูกไผ่พญอูด
มึงอย่าเอาเล่น
รออีหลี
ไม่อายหอมก่อน
โอ
<laughs> ข่อยยาน้
ย
เดี๋ยว
เปื่อย
ข่อยยาน
เนี่ย
ฮะ
อายอยากหอม ไม่เอาไม่อายหอมในหล่ะ
ฮะ
โอ
มั้ง
เออ้ขันให้หอมนี่ต้องให้เป็นลูกไผ่เด้พญอูดเด้
บ่ได้ยากเลยโทษเดี๋ยวนี้ก็ได้
เออค่าดองหลายบ่
เอาขึ้นอยู่กับตัวแล้วเนาะ
มีหลายบ่
อ่ะหอมหอมก่อนหอมก่อน
ฮะ
หอมก่อนหอมก่อน
ให้หอมได้บ่ โอ้ยข้าเจ้าสิไหม
ค่าดองนี่บ่อัน
บ่อ่านก่อนนะเฮ้ยคือแท้เนาะ
ค่าดอกหวานคือเหล็กกันวะ
แมน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
ของของไผ
ฮะ
ของไผนั่น
เราซื้อไปกับพ่อปลา
เดี๋ยวมันก็จะลงกระเพาะคนนี่แหม่
<laughs> มันก็กระเพาะคือกัน
มันก็กระเพาะคือกันมาลงกระเพาะ
ปลาถุงหนึ่งได้มือเดียว
ปาด ของไผนั่น
เอา
ฮะ
ของเจ้าบ่
ของผมนี่แหละครับ
โอ้ยบ่ย่างพ่อถามมาหู โอ้ยอายแล้วเนาะอายแล้วก็ได้
ว่าแมนคันว่าเป็นของเจ้าของคนก็ขอกินตัวเนาะ
เออแต่ว่าของผู้อื่นบ่
บอลักษณะได้แล้วมาไว้ตั้งไว้ล็อกอื่น
เออ
เพราะว่าไว้ล็อกเจ้าของคือบ่เหลือ
แสดงว่าคนหูร้ายแล้วว่าเป็นของเจ้าแม่นบ่
แมนอันคนหัวาของอสมอคือกินเลยจริงๆแมน ไม่มีอะไร
เอาก็ได้เจ้าของเพเจ้าของเพลงบ่เป็นเออเอามาให้ผู้สาวกินนำแหน่
เอาให้ผู้สาวข่อยกินน้ำเนี่ย เขาไม่ให้เจ้าของกินเขาอย่างเจ้าของอ้วน
ฮะเอาเฮาก็สิอ้วนไปพร้อมๆกัน
เออ โอ้ยาว่าเถอะ
โอ้หวานเนี่ย
เฮาก็สิขอบคุณค่ะ
ฮะ
ของแทบแสบ
มายังไงนะ
โอ้โห
อินทผลัม
โอ
อินทผลัม้
ย
หวานหวาน
โอ้จักบอก
คิดพอเข้าไปเจ้าได้ไปสวนสวนบ่
เออเข้าไปสวน
ยวนบ้านเพื่อนนั่นเนาะบ้านน้อง
เออ
แมน
โพนเนาะ
เดี๋ยวเข้าไป
เข้าไปบัน ตั้งนานก็จะได้ไปอีกแหละจังหวะ
อันนั้นจะเสียบ นี่หน่วยไง
ไปกินฟรีค่ะแอบไปชมสวน
ใส่ถุงมาเต็มเต็มถุง
กินสั้นเดียวใส่กระเป๋ากระเป๋าขาดเออเต็มกระเป๋าอยู่
ว่าเป็นโล
เป็นสีหลาย
ว่าเป็นเอามามันสามโลอย่างเดียว
แบบนี้เนาะ
แต่ว่าซื้อเด้เงือว่าซื้อ
ของฟรีมันเลยแสบ
ของฟรีมันเลยแสบมันหวานจานนี้หน่วยหน่อยเนาะ
แสบอยู่นี่เนาะ
อ่ะของฟรีแซ่บจัง อ่ะเพิ่นล่ะ
อืมใจว่าหลักคันของว่าของฟรีอยู่ดิ ไปหาน้ำกินเกินอ้าย
ไป
อ้ายกินเขาไป
ไอ้ไปหาศาสตร์จนไอ้ผมมีศาสตร์นั่ง
อ๋อตามไปเลย
ศาสตร์เสียมันเหียแตก
มือละแปดหมื่น เนี่ยค่ะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปหาน้ำกินให้ป้าอำนาจกันพี่น้อง สิกินอีหยังประมาณไหน สิไปหามาให้ จ้า อันปากเอิ้นแม่แม่แม่อยู่แต่เหลียวเบิ่งผู้อื่นนี่ก็บ่ได้เด้ เออ แมน ไปแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะคลิปหน้าค่ะก็ไม่ปิดคลิปให้นะเออ
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะคะ Thank you for watching to keep อ่ารถเมล์ official นะคะ
มันแปลว่าไง
เจอกัน
ขอบคุณสำหรับการติดตามและการดูของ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 
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้เออเราภาษาอังกฤษมันแปลงสิ